เชียงรายครับวันนี้ครับ ทำการออกแบบประตูระบบรีโมทครับประตูบานโค้งครับตัวนี้ครับผม ใช้เฟรมเหล็กผสมกล่องอลูสีขาว ตอนนี้ทางทีมงานครับกำลังตั้งฐานครับตัวนี้ฐานเนี่ยค่อนข้างยกสูงนะครับประมาณสัก2 เมตร เพื่อหนีระดับน้ำครับ เผื่อโอกาสน้ำมานะครับ หนี2 เมตรนะครับผม ตัวนี้เราใช้มอเตอร์ DC นะครับเป็นรุ่นล่าครับ PSM นะไฟดับก็ปิดเปิดได้ครับ อีกที่หนึ่งครับฟังก์ชันตัวนี้คือ เราจะประคองครับ ประคองให้ มีความเสถียร เพื่อความมั่นใจของลูกค้ากลัว ประตูมันล้มนะฮะ safe เข้าไปอีกชั้นหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ทางทีมงานก็ ทำการจัดฐานมอเตอร์ก่อนครับ จัดฐานมอเตอร์แล้วจัดประตูครับ ความเอียงแล้วก็ ความเอียงหนีของมอเตอร์หรืออะไรพวกนี้เราต้องจัดให้ได้ก่อนแล้วก็ วางระบบ รีโมทเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ครับ พอดีนะครับพอดี ปลดล็อกพอดีนะครับ ใช้เปิดล็อกพอดีเลื่อนมือได้ ตัวนี้เป็นรางแขวนนะครับเป็นรางแขวน วิ่งนำศูนย์ ครับ ครับนี่คือลองเลื่อนมือก่อนครับลองเลื่อนมือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ช่างสอนลองเลื่อนมือมา เลื่อนมือมาก่อนครับ ก่อนที่เราจะลงระบบรีโมทครับลองเลื่อนครับ ลองเลื่อนแล้วเราก็จะประคอง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง สายครับ โอเคลองเลื่อนมาก่อนครับเลื่อนมา ครับ ครับ ครับเข้าซองครับ ข้างบน ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ช่างครับท่านใดครับนำไปใช้ก็ยังได้ก็ทำได้นะครับทำได้ก็มีความแข็งแรงครับไม่โอนเอ็น safety lock ไปอีกชั้นหนึ่งก็ดีครับก็ดีนะแล้วแต่การออกแบบครับ ครับ ตอนนี้ช่างสันก็ทำการยึดฐานมอเตอร์ให้แน่นครับเช็ค การโยกครับเพราะว่าระดับสูงเนี่ย มันจะทำให้การโยกนะโยกเราต้องทำยึดฐานให้มันแน่นหนา นะ ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน EP 2ครับครับขอบคุณครับ